ข่าวดีล่าสุดในตอนนี้นะครับทางค่าย YG เนี่ยยืนยันว่าลิซ่านั้นตรวจไม่พบเชื้อโควิด -19 แล้ว หลังจากที่ลิซ่านะครับประกาศยืนยันว่าเธอนั้นเนี่ยติดโควิด -19 มา 9 วันจะ 10 วันแล้ว ก็เป็นอีกข่าวดีนะครับต้อนรับเดือนสุดท้ายของปี สวัสดีครับทุกคนก็บอกแล้วนะครับว่าเดือนสุดท้ายที่พี่ใหญ่ชอบเนี่ยหรือก็คือเดือนธันวาคมนะครับน่าจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีเยอะมากๆ ก็น่าจะเป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่าในล่าสุดตอนนี้ ได้มีข่าวดีนะครับส่งตรงมาจากทางค่ายต้นสังกัดอย่าง YG เลย แล้วก็เป็นข่าวที่ไม่ว่าแฟนคลับคนไหนนะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอให้ข่าวนี้เนี่ยออกมา นั่นก็คือวันนี้นะครับวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ทางค่ายต้นสังกัดของลิซ่า Blackpink นะครับ YG Entertainment ได้ออกมาประกาศแล้วก็ยืนยันนะครับว่าลิซ่าเนี่ยทำการหายจากโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ในเนื้อข่าวนะครับได้บอกว่าลิซ่าเนี่ยได้รับการรักษาอยู่ที่บ้านมาสักระยะหนึ่ง เหมือนกับว่าตั้งแต่ที่ตรวจเจอนะครับลิซ่าเนี่ยก็เริ่มรักษาตัว ซึ่งถ้านับตั้งแต่วันที่ตรวจนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะครบ 10 วันแล้ว จนล่าสุดมาในวันนี้นะครับวันที่ 4 ธันวาคมลิซ่านั้นก็ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้งนะครับซึ่งผลครั้งล่าสุดนี้นะครับก็ได้ออกมาปรากฏว่าไม่มีเชื้อโควิด และลิซ่านะครับก็ไม่มีความเสี่ยงอีกต่อไปแล้ว ประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีที่เหล่าบลิงเนี่ยอยากฟังมากที่สุดในตอนนี้ เท่ากับว่าหายห่วงได้ 100%แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับแม่ลิซ่าก็เคยมายืนยันแล้วว่าลิซ่านั้นมีอาการและก็สภาพที่ดีมากๆ หายห่วง สมทบกับพี่จีซูนะครับในเมื่อวันก่อน ก็มาบอกว่าลิซ่าเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง ยิ่งพอมาวันนี้ YG ได้ออกมาประกาศว่าลิซ่าเนี่ยปลอดเชื้อโควิดแล้ว ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับประเด็นเรื่องโควิด -19 กับลิซ่าวง Blackpink เนี่ยได้จบลงแล้วจริงๆนะครับ นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับถ้ามีงานอะไรเนี่ยลิซ่าก็น่าจะไปออกได้ ถ้าเกิดว่าตารางงานของลิซ่าเนี่ยว่างแล้วก็ค่าย YG อนุญาต โอเค ตอนนี้ก็เท่ากับว่าน้องลิซ่าของ member ทุกคนนะครับได้กลับมาแล้ว สิ่งที่น่าสนใจในต่อไปนี้นะครับก็เลยน่าจะเป็นงานของวง ที่น่าจะได้ถูกหยุดไว้เนื่องจากลิซ่านะครับติดโควิด และในตัว member แต่ละคนนะครับก็ค่อนข้างมีความเสี่ยง แต่ละคนนะครับก็เลยน่าจะถูกกักตัวมากันสักพัก แต่ว่าเมื่อมาถึงในตอนนี้แล้วนะครับที่ member แต่ละคนเนี่ยน่าจะถูกปล่อยตัวจากการกักตัว น่าจะได้เวลาแล้วนะครับที่ Blackpink เนี่ยจะกลับมาทำ comeback อย่างจริงจัง เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับครึ่งปีหน้าที่ Blackpink นั้นมีแผนจะ comeback เหล่า Blink ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับว่าจะมีการระเบิดรถเผาบ้านอีกกี่หลังสำหรับโปรเจกต์การ comeback ของ Blackpink ที่ YG จะทำให้ในครั้งนี้นะครับโอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ยินดีกับลิซ่ามากๆเลยนะครับที่ไม่มีเชื้อโควิดแล้ว หลังจากนี้นะครับพวกเราเนี่ยก็น่าจะต้องรอตารางงานที่แน่นอน ผ่านจากทางค่าย YG หรือว่าสื่อต่างๆนะครับว่าวง Blackpink เนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรไหม ก็หวังว่าทั้งปลายปีที่เหลืออันน้อยนิดของ Blackpink นะครับแล้วก็ต้นปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับของวง Blackpink กับแฟนคลับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ